สวัสดีจ้ากลับมาพ้อกับรายการสาวนีพามวลส่วนมาเบิกรถอีกแล้วนะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะ กลับมาพ้อนะคะกับนี่นะคะจาก RegentHome Car เช่นเดิมค่ะกลับมากับคันนี้เลยนะคะพี่น้องคะเป็นตัว Nissan Almera นะคะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะคะ รุ่น e Sportech นะคะพี่น้องคะเป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะพี่น้องคะถือว่าเป็นรถที่รถเก๋งราคาถูกแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นรถที่นิยมในท้องตลาดอยู่นะคะพี่น้องขา คันนี้นะคะผ่อนอยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่าบาทนะคะพี่น้องคะผ่อนได้สูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดหรือว่า เจ็ด ปีเลยนะคะ สามารถรับดอกเบี้ยพิเศษได้เช่นกันนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะพี่น้องคะย้ำนะคะว่า เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะคะพี่น้องคะเอาละค่ะไปเบื้องด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้าเขาจะเป็นไฟหน้าแบบตาเพชรนะคะพี่น้องคะนี่สองข้างนะคะนี่ มาพร้อมกระจังหน้าแบบโครเมียมนะคะพี่น้องขาเป็นตัวตัวนี้เป็นตัวสีดำนะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะพี่น้องคะผู้ใดมองหารถที่เอาไปใช้งานในแบบรถขนาดเล็กๆนะคะ Nissan Almera คันนี้ตอบโจทย์เลยนะคะพี่น้องขา อ่า มีไฟตัดหมอกบอนะคะพี่น้องคะมีนะคะนี่ด้านหน้าสองข้างนะคะพี่น้องคะ ตัวนี้นะคะเป็นรถมือเดียวนะคะ เป็นรถ ดีรถบ้านสภาพดีนะคะพี่น้องคะย้ำว่าเป็นรถบ้านนะคะพี่น้องคะยังมีคู่มือกุญแจสำรองหรือว่า book service ให้พี่น้องอยู่นะคะ และที่สำคัญนะคะ มีรายงานการตรวจสภาพให้พี่น้องพร้อมนะคะ พี่น้องคะสามารถขอรายงานการตรวจจากนี้ได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นตรวจโครงสร้างหลักตรวจ body ด้านนอกนะคะ ตรวจเครื่องยนต์ตรวจช่วงล่างนะคะ ตรวจภายในทุกจุดเลยนะคะพี่น้องคะสามารถขอรายงานการตรวจสภาพได้จากนี้หรือว่าทีมงานจาก RegentHome Car ได้ทุกคนนะคะพี่น้องคะอ่าถัดมาเลยนะคะว่าตัวนี้นะคะ พี่น้องจะเห็นว่าเป็นยางนะคะนี่ยางไม่ยูนะคะพี่น้องคะแม็กเป็นสี two-tone นะคะนี่ถ้าเบิ่งนะคะว่ายางจะเป็นปีใดนะคะพี่น้องคะยางเป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะพี่น้องคะ โอ้แม็กขอบ สิบห้า นิ้วนะคะพี่น้องคะ ยางสภาพดีอยู่นะคะเนี่ยใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะเป็นยางที่ผ่านการใช้งานมาแค่หนึ่งปีเท่านั้นนะคะพี่น้องคะแต่สภาพยางถือว่าดีมากๆนะคะ ถัดมาเลยค่ะพี่น้องคะตัวนี้นะคะจะถึงแม้ว่าจะเป็นรถที่ราคาถูกนะคะ แต่ออปชั่นค่อนข้างจะเต็มอยู่เหมือนกันนะคะ นี่มาพร้อมกับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวนะคะพี่น้องคะนี่ อ่าถัดมาเลยค่ะพี่น้องค่ะจะเห็นได้ว่ามือจับนะคะเป็นโครเมียมแล้วมาพร้อมกันสาดพร้อมนะคะนี่กันสาดเขามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องคะพี่น้องคงอยากรู้นะคะว่า RegentHome Car มีการเปลี่ยนฟิล์มไผ่บอลนะคะมีนะคะพี่น้องคะเปลี่ยนฟิล์มให้รอบคันนะคะพี่น้องคะไม่ต้องไม่ต้องห่วงนะคะมาเบิ่งด้านหลังกันก่อนนะคะพี่น้องคะก็จะเป็นยางปี สองพันยี่สิบ ทั้งสี่เส้นนะคะแม็กขอบ สิบห้า นิ้วทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ยางถือว่าสภาพอย่างดีมากๆเลยนะคะผ่านการใช้งานมาแค่ปีเดียวนะคะพี่น้องคะ มาพร้อมสปอยเลอร์หลังนะคะนี่ มาพร้อมสปอยเลอร์หลังแล้วก็มีไฟเบรกให้พร้อมนะคะพี่น้องขา Nissan Almera นี่ถือว่าเป็นรถเก๋งที่ขนาดเล็กนะคะแต่ว่าออปชันค่อนข้างตอบโจทย์นะคะพี่น้องขาบ่ว่าจะเป็นตัว park sensor นะคะนี่มีถึงสามจุดเลยนะคะหรือว่าเอิ้นว่าเซ็นเซอร์เตือนระยะถอยหรือว่าเตือนกันชนนะคะพี่น้องขามาพร้อมให้เลยสังเกตว่า Almera นะคะมีชุดแต่งนะคะพี่น้องขาสังเกตได้จากบองใดนะคะนี่สปอยเลอร์หลังนะคะพี่น้องขาแล้วก็สเกิร์ตด้านหลังนะคะตรงนี้ด้านหน้าเมื่อกี้ก็มีนะคะพี่น้องขาสเกิร์ตนะคะนี่ กันสาดด้านนี้ก็มีเหมือนเดิมนะคะนี่กันสาดทั้งสองอันเลย มือจับโครเมียมทั้งสองอ่ะทั้งสี่ประตูเลยนะคะพี่น้องขาพี่น้องอยากรู้มันบอกคะว่า Almera คันนี้นะคะรองรับ อี ยี่สิบ ได้บอนะคะพี่น้องคะคันนี้นะคะพี่น้องคะรองรับแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ได้นะคะถือว่าประหยัดน้ำมันนะคะพี่น้องคะตัวนี้เป็นรถเก๋ง ecocar นะคะแต่ว่าเครื่องยนต์นะคะแรงขึ้นแต่ว่ายังคงประหยัดน้ำมันคือเก่านะคะพี่น้องคะ นี่ ค่ะพี่น้องคะนี่ก็อยู่ตรงด้านหลังของ Nissan Almera คันนี้กันนะคะมาเบิ่งกันนะคะว่าด้านหลังจะเป็นจังไดนะคะพี่น้องคะนี่ด้านหลังนะคะถาดเก็บของด้านหลังนี่ถือว่าลึกมากเลยนะคะพี่น้องคะเนี่ยเป็นรถเก๋งที่ตอบโจทย์ในออปชันของทุกอย่างนะคะพี่น้องคะบ่ว่าจะเป็นการใช้งานแบบ ขับรถไปตลาดหรือว่าขับไปเที่ยวนะคะหรือว่าขับไปทำงานนะคะผู้หญิงขับได้ผู้ชายก็ขับได้นะคะพี่น้องคะเป็นรถเก๋ง ecocar ที่ราคาถูกคันหนึ่งเลยนะคะพี่น้องคะมาพร้อมอย่างอะไรนะคะอุปกรณ์ถอดล้อแม่แรงนะคะครบครันนะคะพี่น้องคะซื้อไปในราคาแค่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะซื้อสดกับมิตรส่วนลดให้นะคะพี่น้องคะและก็จากไฟแนนซ์สามารถเครดิตดีฟรีดาวได้เลยนะคะพี่น้อง ค่ะพี่น้องคะเขาก็จะไปเบิกออปชันภายในห้องโดยสารกันนะคะว่าจะเป็นเบาะแบบใดนะคะเครื่องเล่นมัลติมีเดียรองรับอีกอย่างแน่ๆนะคะและก็ที่สำคัญนะคะไมล์เท่าใดนะคะเข้าไปลุ้นพร้อมๆกันเลยนะคะพี่น้องคะไปเลยค่ะพี่น้องคะนี่ก็คือด้านในของห้องโดยสารของ Nissan Almera คันนี้นะคะเข้ามานะคะก็จะสะดุดตาด้วยเบาะนะคะพี่น้องคะเบาะเป็นเบาะผ้านะคะพี่น้อง นี่เบาะผ้าเบาะธรรมดานะคะสภาพดีมากๆเลยนะคะนี่ตกแต่งด้วยด้ายเส้นแดงนะคะนี่ทั้งขอบแล้วก็ทั้งข้างนะคะถือว่าสภาพเบาะนะคะนี่บ่มีบ่มีย่วยนะคะฟองน้ำแน่นๆเลยนะคะพี่น้องคะ นี่ สภาพดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น ecocar ที่ประหยัดน้ำมันอยู่เหมือนกันนะคะพี่น้องคะถึงแม้จะเป็น ecocar แต่ด้านในบ่น้อยเลยนะคะ พี่น้องคะใหญ่อยู่นะคะพี่น้องก็จะสังเกตเลยว่านะคะพลาสติกนะคะนี่ยังหุ้มอยู่เลยนะคะ สภาพดีมากๆนะคะ พี่น้องคะแผ่นบังแดดมาพร้อมกระจกนะคะ ระบบไฟนะคะ สามารถใช้งานได้จริง ๆ นะคะ พี่น้องคะแอร์ก็ยังเย็นอยู่นะคะ พี่น้อง นี่สำหรับนี่นะคะ นี่ก็เป็นพรมแบบสั่งตัดแบบพิเศษนะคะ นี่เห็นได้เลย ทั้งคันเลยนะคะ พี่น้องคะรุ่นนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะบ่เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ RegentHome Car ขายอยู่ที่ราคา สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ผู้ใดสนใจสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะพี่น้องคะอ่า ไฟด้านกลางใช้งานได้บ่นะคะใช้งานได้นะคะ พี่น้องคะภายในก็จะเป็นโทนสีดำนะเนี่ย เกียร์เป็นเกียร์ออโต้บอกไปแล้วนะคะ พี่น้องคะอ่าเบิงมีเดียกันบ้าง รองรับ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ พี่น้องคะคันนี้นะคะ รองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ แล้วก็รองรับ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ พี่น้องคะตัวแอร์นะคะก็จะเป็นแอร์หมุนธรรมดานะคะ พี่น้อง อืมเขามาทดสอบกระจกมองข้างกันบ้างดีกว่าค่ะพี่น้องคะเขาก็สิมาทดสอบพี่น้องนะคะ ว่ากระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าทั้งสองข้างเนี่ยใช้งานได้จริงบ่นะคะ พี่น้องคะนี่นี่ไงอ่าใช้งานได้จริง ๆ นะคะ พี่น้องคะอ่า มาพร้อมระบบเซ็นทรัลล็อกเหมือนกันนะคะ ตัวนี้อ่านี่ ค่ะพี่น้อง ถ้าถามว่าเป็นรถที่ขนาดกระทัดรัดนะคะ แต่ว่าออปชันก็ค่อนข้างตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานรถขับไปทำงาน รถขับไปเที่ยวไปจ่ายตลาดใช้งานใช้งานได้หมดเลยค่ะพี่น้องค่ะอ่ะออโต้บอนะคะพี่น้องคะนี่ใช้งานได้นะคะ นี่เป็นรถที่เพิ่งเข้ามานะคะพี่น้องคะแต่สภาพดีมากๆเลยนะคะนี่อ๋ออืม นี่ค่ะพี่น้องคะจะได้เห็นเลยว่าเขาขายความจริงใจนะคะ ว่าอุปกรณ์ทุกอย่างในรถนะคะออปชันต่างๆในรถนะคะ สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะคะพี่น้องคะซื้อไปใช้งานได้ทันทีเลยนะคะเฮาไปเบิงด้านหลังกันบ้างดีกว่าว่ามันจะนั่งได้หลายบ่นะคะ เพราะว่ามันเป็นรถที่รถเก๋ง ecocar ที่แบบว่าขนาดกระทัดรัดแต่ว่าออปชันก็คือว่าตอบโจทย์ในเรื่องของราคาอยู่นะคะพี่น้องคะราคาถูกออปชันก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ สีดำด้วยนะคะ รักษาดูแลได้ง่ายนะคะพี่น้องคะไปเบื้องด้านหลังพร้อมกับนิดเลยนะคะ ค่ะพี่น้องคะนี่ก็มาอยู่ตรงด้านหลังของของโดยสารของ Nissan Almera คันนี้กันแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าเป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกับด้านหน้านะคะ ทั้งสองเบาะเลยนะคะ พี่น้องเบาะผ้านะคะ ระบายความร้อนได้ดีนะคะบ่ดูดอากาศหรือว่าบ่ดูดความร้อนนะคะ รักษาความสะอาดได้ง่ายเช่นกันเลยนะคะ พี่น้องคะมีแผ่นเพิ่นว่าวิธีพักแขนด้านหลังพร้อมนะคะ พี่น้องคะอันนี้ที่วางแก้วแล้วก็ที่วางแก้วตรงนี้นะคะนี่ด้านหลังก็วางได้ถึงสองจุดเลยนะคะ พี่น้องค่ะเบาะสภาพดีมากๆเลยนะคะ เนี่ย ถึงจะเป็นรถที่รถเก๋งซีดานขนาดเล็กนะคะตอนนี้ก็เป็นคนที่ค่อนข้างสรีระใหญ่นะคะ นี่ก็นั่งนั่งสบายได้นะคะพี่น้องค่ะด้านหลัง สะดวกสบายมากๆเลยนี่ นั่งได้ประมาณสาม สองถึงสามคนนะคะพี่น้องคะด้านหลังนะคะ เอาความสะอาดของ RegentHome Car นี่ถือว่าสะอาดมากๆเลยนะคะพี่น้องคะ เพราะว่าบ่มีขนแมวหรือว่าบ่มี สิ่งแบบเป็นฝุ่นที่มันแบบว่าสกปรกเลยนะคะพี่น้องคะนี่แผ่นผมสั่งตัดด้านหลังนะคะพี่น้องคะมีทางให้ทั้งสี่แผ่นกระทั่งตรงนี้เลยนะคะพี่น้องคะนี่ ถือว่าซื้อไปในราคา สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะพี่น้องถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะเพราะว่าคันนี้นะคะ อ่าเป็นปี สองพันสิบแปด ถือว่าเป็นปีใหม่อยู่นะคะพี่น้องคะราคาถูกนะคะคู่มือ book service กุญแจสำรองมีให้ครบที่สำคัญเป็นรถบ้านมือเดียวนะคะรถบ้านเจ้าของเดิมดูแลมาดีมากๆเลยนะคะพี่น้องคะ อ่าพี่น้องคะเข้าไปเบิ่งของเครื่องกันบ้างดีกว่าค่ะพี่น้องเพราะว่าของเครื่องถือว่าเป็นจุดสำคัญของการซื้อรถมือสองเลยนะคะเพราะเป็นถือว่าเป็นหัวใจหลักของรถยนต์นะคะพี่น้องคะอ่าไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องค่ะเขาก็มีตรงด้านหน้าของเครื่องของ Nissan Almera คันนี้กันแล้วนะคะเขามาเบิ่งกันก่อนว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไปนะคะพี่น้องค่ะ อืม ใส่กริกเปลี่ยนมาแล้วนะคะพี่น้องค่ะ RegentHome Car มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องแล้วนะคะถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายหรือว่าเป็นถ่ายของเหลวเช็คช่วงล่างเช็คสภาพของเครื่องโดยรวมนะคะพี่น้องคะนี่นะคะก็จะเป็นเครื่องยนต์นะคะ หนึ่งจุดสอง หรือว่าเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย นะคะจะเป็นตัวสามสูบนะคะพี่น้องคะ ตัวนี้นะคะอยู่ที่เจ็ดสิบเก้าแรงม้านะคะพี่น้องคะเพราะว่าเป็นตัวเครื่องยนต์ หนึ่งพัน อ่าเรียกว่า หนึ่งจุดสอง นะคะพี่น้องคะนี่เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะนี่ประหยัดน้ำมันอยู่นะคะเป็น รุ่นของเก๋ง ecocar ประหยัดน้ำมันอยู่ รองรับ อี ยี่สิบ แต่อยู่นะคะพี่น้องคะอ่า ค่ะเขากลับมาเบิ่งเรื่องของความสะอาดกันนะคะพี่น้องคะเมื่อกี้นี่มีการเปิดตัวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้พี่น้องเบิ่งแล้วนะคะนี่พี่น้องจะสังเกตได้ว่าของเครื่องนะคะจะสะอาดมากๆเลยนะคะเพราะว่าเขามีการค้าสปาให้นะคะจะเป็นการล้างของเครื่องนะคะทำความสะอาดขี้ดินหรือว่าฝุ่นนะคะพี่น้องคะหรือว่าใบไม้ใบหญ้าที่มันอยู่ในของเครื่องนะคะเพราะว่าเจ้าของเดิมเขาก็ต้องมีการใช้งานมานะคะเขาก็มีการค้าสปาให้พี่น้องนะคะและที่สำคัญนะคะ RegentHome Car นะคะปลอดภัยหายห่วงจากโควิดนะคะเพราะว่าเขามีการอบโอโซนให้พี่น้องนะคะนี่อบภายในให้เลย เป็นการแบบเขาเรียกว่าเป็นอบโอโซนนะคะไล่ระบบอากาศนะคะพี่น้องคะให้อากาศแบบปลอดโปร่งแล้วก็บ่มีเชื้อโควิดนะคะหรือบ่มีเชื้อโรคต่างๆเลยนะคะพี่น้องคะนี่ มาเบิ่งแบตเตอรี่นะคะพี่น้องคะ
เฮ้ยดีดี
นี่แบตเตอรี่เขามีการเช็คสภาพมาแล้วนะคะบ่มีแบบว่าแบตเตอรี่ใช้งานบ่ได้นะคะใช้งานได้ปกตินะคะพี่น้องคะ สี อันนี้ถือว่าเป็นเสียงที่แบบสีปกตินะคะเพราะว่าถ้าสีหนาหรือว่าสีบางจนเกินไปนะคะพี่น้องจะต้องสังเกตได้แล้วนะคะว่าถ้าสีหนาต้องมีการทำสีหรือว่ามีการแบบดัดแปลงสภาพมาแน่นอนนะคะพี่น้องคะแต่ว่าถ้าเป็นเสียงปกตินะคะนี่ จะเห็นได้ว่าสีบ่บางหรือว่าบ่หนาจนเกินไปเป็นสีเดิมจากโรงงานเลยนะคะพี่น้อง และที่สำคัญนี่มาพร้อมสติกเกอร์มาตรฐานมอกก่อนนะคะแท้เดิมแน่นอนเลยนะคะคันนี้ ผู้ใดอยากเข้ามาเบิ้งนะคะ สามารถเอาช่างจากด้านนอกหรือว่าเอาบุคคลที่พี่น้องไว้วางใจนะคะ มาเบิ้งรถให้ได้เลยนะคะพี่น้องคะรถของเขานะคะบ่มีการชนหนักบ่มีพลิกคว่ำบ่มีไฟไหม้แล้วก็บ่มีดัดแปลงสภาพนะคะบ่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะพี่น้องคะรถแท้รถเดิมรถบ้านรถมือเดียวนะคะพี่น้องคะนี่ คำว่าเบิ้งต่อไปนะคะนี่ก็จะเห็นได้ว่าน็อตนี่ จุดเดิมนะคะ สังเกตนะคะว่า ถ้าสมมุติว่าเป็นรถแท้นะคะ ต้องสังเกตได้ว่าตรงนี้นะคะพี่น้องคะ นี่ตรงนี้นะคะ จะต้องเป็นสภาพเดิมนะคะ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ตรงนี้ ช่างสร้างหรือว่าที่ไม่ที่มีการตัดต่อนะคะ จะเฮ็ดได้บ่เนียนเท่ากับสภาพเดิมๆมาจากศูนย์นะคะพี่น้องคะให้สังเกตนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะพี่น้องคะแล้วก็สังเกตจุดต่อไปว่าเป็นรถแท้รถเดิมบ่นะคะ ให้สังเกตหัวน็อตตรงนี้นะคะพี่น้องคะสองข้าง หัวน็อตทั้งสองข้างนี่จะบ่มีการแกะบ่มีการถอดแล้วก็บ่มีการเคลื่อนย้ายนะคะพี่น้องคะจะเห็นได้ว่าหัวน็อตนี่ก็ยังถ้าสมมติว่าหัวน็อตมีการเปลี่ยนแปลงนะคะเขาก็จะมีการแบบเหมือนแบบแต้มสีอยู่ตรงนี้นะคะนี่ เพื่อกลบเกลื่อนให้มันเนียนๆนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นรถแท้รถเดิมนะคะ ต้องสังเกตสองจุดที่นี่บอกไปเมื่อกี้นะคะพี่น้องคะอ่า นี่คือสภาพโดยรวมของ Nissan Almera คันนี้กันนะคะ เดี๋ยวนี้จะมาสรุปโปรโมชั่นให้พี่น้องฟังนะคะพี่น้องคะ ค่ะพี่น้องคะนี่กะจะมาสรุปโปรโมชั่นและก็มาสรุปข้อดีที่สุดของ Nissan Almera คันนี้กันนะคะพี่น้องคะข้อดีข้อแรกเลยหนึ่งราคาน้องเขาถูกนะคะพี่น้องคะเป็นรถเก๋ง ecocar ecocar คือรถที่ประหยัดน้ำมันนะคะพี่น้องคะเป็นรถเก๋งซีดานสี่ประตู ecocar ประหยัดน้ำมันอ่ะอันดับที่สองนะคะก็คือว่าเป็นรถบ้านนะคะ รถมือเดียวนะคะพี่น้องคะอุปกรณ์ครบครันนะคะไม่ว่าจะเป็นกุญแจสำรองนะคะคู่มือ book service นะคะหรือว่าแม้กระทั่งเรื่องของแบบรายงานการตรวจสภาพให้พี่น้องนะคะมั่นใจได้เลยนะคะลำดับที่สามถือว่า อ่าเป็นรถที่ราคาถูกผ่อนถูกนะคะพี่น้องคะผ่อนเพียงแค่ หกพัน บาทเท่านั้น ถือว่าตอบโจทย์ในเรื่องของค่าใช้จ่ายอยู่นะคะพี่น้องคะผู้ใดอยากจัดไฟแนนซ์ก็สามารถผ่อนได้แค่ หกพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะพี่น้องสามารถรับดอกเบี้ยพิเศษได้เช่นเดียวกันนะคะ และข้อต่อไปนะคะพี่น้องคะการที่เขามีรถประจำตัวหรือว่าเขามีรถส่วนตัวนะคะ พี่น้องจะได้ปลอดภัยจากโควิดนะคะ เพราะว่าเขาจะเขาจะไม่ต้องเสี่ยงไปเจอโควิดด้านนอกเช่นขึ้นรถสาธารณะรถเมล์แท็กซี่ หรือว่ารถโดยสารต่างๆนะคะพี่น้องคะแต่ว่าเขาเอาเงินมาซื้อรถคันนี้นะคะ ถือว่าเป็นรถส่วนตัวที่มันแบบราคาถูกนะคะพี่น้องคะผู้ใดสามารถจับต้องได้เบิดทุกคนเลยนะคะ สามารถออกได้ทุกสาขาอาชีพเลยนะคะพี่น้องคะฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ออกรถศูนย์บาทไปได้เลย ผู้ใดว่าสะดวกเข้ามานะคะ นี่มีบริการจากไฟแนนซ์ต่างจังหวัดแล้วก็ส่งรถถึงบ้านพี่น้องเลยนะคะ ทั่วไทยเลยนะคะพี่น้องคะอ่าสรุปโปรโมชั่นกันบ้างดีกว่านะคะพี่น้องคะเก๋ง ecocar คันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นที่ดีมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นจอง สามพัน นะคะ รับส่วนลดไปเลยค่ะ สามหมื่น บาทนะคะ หรือว่าจะรับเงินกลับบ้านได้เลยนะคะ สามหมื่น แล้วก็ต่อไปนะคะพี่น้องคะผู้ใดอยากผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่งปีนะคะนี่ขอเสียงแน่นะคะพี่น้องคะคันนี้นะคะสามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่งปีได้เหมือนกันนะคะพี่น้องคะและที่สำคัญสามารถขอดอกเบี้ย หนึ่งจุดแปดเก้า ได้พร้อมนะคะพี่น้องคะผู้ใดสนใจนะคะสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามนี่หรือว่าแอดมินทางทีมงาน RegentHome Car ได้ทุกคนนะคะพี่น้องคะและโปรพิเศษสุดนะคะพี่น้องคะคันนี้ผู้ใดยังไม่อยากมีเงินผ่อนนะคะช่วงเดือนแรกนะคะรับโปรโมชั่นขับฟรีสามเดือนไปเลยนะคะพี่น้องคะสามเดือนพี่น้องไม่ต้องผ่อนเลยนะคะเก็บเงินไปผ่อนต้นเดือนมกราปีหน้าเลยนะคะพี่น้องถือว่าโปรขับฟรีเก้าสิบวันเนี่ยตอนนี้ฮอตมากๆเลยนะคะผู้ใดก็อยากได้โปรขับฟรีสามเดือนโปรขับฟรีเก้าสิบวันนะคะบ่อยากเอาเงินมาผ่อนตอนนี้นะคะบ่เป็นอย่างนะคะไปผ่อนต้นเดือนมกราพร้อมๆกันเลยนะคะพี่น้องคะค่ะคันนี้นะคะเป็นตัว Nissan Almera นะคะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง รุ่น e-Sportech นะคะราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะเป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะพี่น้องคะอ่าผู้ใดสนใจสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะตอนนี้มีจองออนไลน์ได้ทั่วประเทศนะคะพี่น้องคะผู้ใดจองออนไลน์มาสามารถรับบัตรเติมน้ำมัน หนึ่งพัน บาทไปเลยฟรีๆนะคะพี่น้องคะเอาละค่ะก่อนที่จากกันนะคะนี่ขอให้พี่น้องนะคะกดไลค์นะคะกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นี่นะคะและก็ทีมงาน RegentHome Car ทุกคนนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจาก RegentHome Car นะคะช่องทาง YouTube นะคะพี่น้องคะเมื่อนี้นี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ